ฮะ
ก็ทำงานมุทิตา
เททองอะดิ ปีนี้มุทิตากับเททองมันจะรวมกันเนี่ยมันจะยังไงยังไม่รู้ว่าจะส่งน้ำตอนไหนแต่เททองมาบ่ายสามโมง งานเททองจะบ่ายสามโมงแต่นี้งานเททองเนี่ยพูดเลยไปเลยก็ได้ โรงทานจะเป็นยังไง โรงทานเททองสามวันนะ สามวันเลยนะ เททองสามวันสามวาระแต่จะเทเฉพาะตอนสามโมงเย็นเท่านั้นแดดมันจะไม่ร้อน อย่างเงี้ย วันแรก จะเอาพระ พระวัดบ้านมาเถอะ วันที่สิบสามพระวัดบ้านวันที่สิบสี่พระสายวัดป่า เพราะวันที่สิบสี่ส่งน้ำด้วยมุทิตาด้วยพระเพื่อนๆก็จะมารวมก็วันเกิดพอดีที่สงกรานต์นะนะ วันที่สิบสามสิบสี่เนี่ยทีนี้วันที่สิบสามมันเป็นเสาร์ห้านะ สิบสามปีนี้เสาร์ห้าด้วย ไปดูเถอะ มันตรงเสาร์ห้า เพราะนั้นงานมันจะตรงกันไม่ว่าจะเรื่องของงานเททองอะไรต่ออะไรอ่ะวัดนี้ก็เทวัดคงคา ไอ้วัดขนอน
ค่ะ
คงคาหรือขนอน
ค่ะ
คงคาด้วยขนอนด้วย
พรุ่งนี้เป็นค่ะ
ขนอนด้วยขนอนก็เทคงคาก็เท เพราะว่ามันเป็นวันดีมันเป็นวันเสาร์ห้าไง เราก็เลยเอาวันเสาร์ห้าคือวันที่สิบสามเป็นวันต้น วันที่สิบสี่เป็นวันกลางวันที่สิบห้าเป็นวันสุดท้าย ทีนี้ วันสุดท้ายเนี่ยอยากจะนิมนต์พระสักสามสิบสองรูป วันสุดท้าย ต้องการพระนิมนต์พระสามสิบสองรูปมาทำพิธีนั่งร้องแล้วก็ นั่งสมาธิร้องให้ได้สามสิบสองรูป เพราะว่า วันแรกหล่อส่วนนี้ วันที่สองหล่อส่วนนี้วันที่สามหล่อครบองค์จะได้ครบอาการสามสิบสอง ต้องการเอาพระมาหล่อเชื่อมให้เป็นวงกลมสามสิบสององค์ต้องนิมนต์วันที่สิบห้าให้ได้สามสิบสององค์ จัดพิธีให้มันเป็นปรำให้คนเข้าเอาบวงสรวงเอาโขนมาทำพิธี ตั้ง ธวัชฉัตรธง ให้หมด ตามตามสูตรตามอะไรหมดเลยให้เข้มขังเลย วันที่สิบสี่ สิบห้า นี่เราต้องมาวางแผนว่าจะส่งน้ำตรงไหนเวลาไหนที่จะส่งน้ำ ก็เคยส่งน้ำยืดไปถึงสามโมงเย็นนะเคยเป็นอย่างนั้นทุกปี ยังวาง วางงานไม่ออกว่าจะทำยังไงเอาวันที่สิบสี่
แล้วอย่างพวกเครื่องทองเหลืองนะคนจะมาบริจาคว่า
มาได้เลย
เอาเอามาเลือก
มาได้เลยเนี่ยตอนนี้มันเป็นตรุษจีนคนกำลังวุ่นวายกับไหว้เจ้าไหว้อะไรก็ให้มันผ่านไปก่อนพอเรามีนายังมีเวลาอยู่มีนามีนาทั้งเดือนเต็มเนี่ย
เลือก
ใครจะมีเครื่องทองเหลืองใครจะมีอะไรตามนะเอามาเลย
เอาเรื่องมามาบริจาคบริจาค
เอามาได้เลย เครื่องพวกนี้ต้องนำมาก่อน
ครับ
เพราะมันต้องมาใส่เบ้าหลอม
ครับ
เขาจะกะปริมาณไงถ้าเราเอามาภายหลังแล้วหลอมไม่ทันน่ะเอามาวันนั้นหลอมไม่ได้ ต้องเอามาก่อนงาน
แล้วต้องต้องมาคัดอะไรดู
มันต้องมาดูออกใช่ต้องมาคัดออก อย่างรูปเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยเอารูป นางอะไรไม่รู้อะมาเนี่ยไม่ให้ใส่เลย มันเป็น เหมือนกับนางกาลีอะ
ครับ
เป็นนางกาลีเป็นทองเหลืองนะยังเก็บอยู่เลยไม่ใส่ใส่ไม่ได้ ไม่หลอมขันหลอมได้พระพีหลอมได้ตะหลิวหลอมได้แต่กาลีไม่หลอมจะหลอมเป็นพระไม่ได้ไม่เอา เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรมาก็เลือกด้วยเทวรูปเราจะไม่ใส่ลงไป
เศษเหรียญที่เขาทำบุญมามันเป็นเศษเหรียญต่างชาติที่อยู่กับโยมมันก็เอามาลงได้ใช่ไหม
เสร็จอะไร
เศษเหรียญน่ะ
เหรียญมันเขาไม่หลอม
ไม่ใช่ที่มันเป็นต่างชาตินะ
ไม่หลอม เหรียญก็ไม่หลอมในหลวงก็ไม่หลอม
แล้วที่อยู่กับโยมที่จะเอาไปแลกมันมี
เอาไปแลกเป็นตังมา
มันแลกไม่ได้เหรียญเดียวเนี่ย
ไม่รู้แค่เหรียญเดียว
ไม่เป็นไรหลวงพ่อเอามาตอนนี้ก็ให้หลวงพ่อคอยคัดออกใครอยากจะทำก็มา
เอามาใส่
มาคัดออก
จะได้ได้มีเวลาคัด
เพราะที่ตรงนั้นไม่ไม่ไม่
อ่า
ไม่ได้
หันมาทางนี้ อย่าคุยกันเอง มาไปทางอื่นคุยกันเอง
หลวงพ่อแล้ว เคลียร์ตำรวจได้มีใครบอกยัง
ก็ทำหนังสือแล้ว
อ๋อทำหนังสือ
เขาบอกว่าจะต้องตั้งริ้วขบวนใหม่ตรงนั้นเขามีการก่อสร้างใช่ไหม
ครับก่อสร้างครับ
ปุ๊บเลี้ยวมาตรงเนี้ยพอ
จะตั้งตรงไหน
พอเข้าโรงเรียนปุ๊บเลี้ยวเลาะริมที่ว่าจะไปริมน้ำตรงเนี้ยมันเป็นที่ปูนว่าง
ฟากนู้น
ใช่
ปกติเราตั้งฟากนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำไม่ได้ครับ
เออแต่ว่าเราแค่ย้ายที่ไปฟากนู้นเท่านั้น ใช่ไหม
ย้ายครับ
โค้ง โค้งเลี้ยวเลี้ยวเข้ามา
ฝั่งฝั่งทางนี้แต่มันจะโค้งพอดี
ก็ตรงตรง
ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ต้องมีรถมาเอาข้าวต้มที่วัดเนี่ยไป ขบวนแห่เราเนี่ยรถเราเนี่ยจะออกจากวัดประมาณสักตีห้าไปถึงตรงนั้นตีห้าครึ่ง ทุกทีเราจะเอาข้าวต้มไปพร้อมกับขบวนแห่ มันต้องไปนั่งกินอีกมันเสียเวลา ตั้งใจว่าพอไปถึงปุ๊บทางโน้นกินข้าวพร้อมแล้วเราก็จะแห่เลยไม่งั้นนะเหมือนปีที่แล้วแดดร้อนเลยเปรี้ยงเลยอ่ะมันไม่ไหว เพราะนั้นตอนเช้านะ เอารถใส่ข้าวต้ม หรือมึงจะทำข้าวต้มไปตั้งตรงนั้นเลยก็ได้หม้อหนึ่งใครมาถึงก่อนกินก่อนใครมาถึงก่อนกินก่อน ทางวัดจะได้ไม่ต้องเอาไป
ได้
ง่ายนะ ไม่ว่าชากาแฟข้าวต้มอะไรรับผิดชอบไปเลยตั้งไว้ตรงนั้นใครมาถึงก็กิน พอหลวงพ่อไปขบวนแห่ไปถึงปั๊บรวมกันปุ๊บแห่เลยไม่ต้องรอนะไม่ต้องมานั่งรอกินข้าวต้มกันนะ เอางั้นเลยนะ
ใกล้ใกล้
เอาไม่รู้เรื่อง พอ งานเสร็จ เราจะทำหลังคาคลุมหน้าถ้ำเลย เนี่ยงานนี้จะเป็นงานที่กางเต็นท์เป็นงานสุดท้าย พอปีต่อไปเราจะมีหลังคาเป็นโดมคลุม คลุมที่หน้าถ้ำเลยทั้งหมด แล้วก็ปูกระเบื้องข้างหน้านั้นทั้งหมดมีเจ้าภาพแล้ว แต่ที่ยังไม่ทำตอนนี้เพราะว่ามันจะมาติดขัดกับงานที่เราจะเกิดขึ้น ให้จะทำก่อนงานมันก็ไม่ทัน ก็เลยว่าปีนี้กางเต็นท์ไปเหมือนเดิมหนึ่งปีก่อนปีหน้าไม่เอาแล้วเต็นท์ทำหลังคาโดมคลุมเลยแล้วก็ปูกระเบื้องเลย ก็กันเลยทำให้เรียบร้อยไปเลย เจ้าภาพมีแล้ว
ครับครับเดี๋ยวนั่งรอก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้บอกบุญ
มูลไลฟ์สดอ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดลุงไปตัดต่อ ลุงจะตัดต่อ <coughs> ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์อ่าวันนี้ก็จะมาอัปเดตเหตุการณ์กับงานสร้างวิหารทานสร้างโบสถ์มหาอุดพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สามอ่า ก็มีรวมพลคนเทปูน เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็เชิญเลยนี่ก็สามเณรโชกุลมาช่วยบอกบอกบุญหน่อยเร็ว อ่านี่คือสามเณรโชกุลอ่าบอกบุญหน่อยเร็วพรุ่งนี้วันเสาร์มีเทวันไหนบ้าง
ขอเชิญญาติโยมมาช่วยกันเทปูน
สร้างวิหาร
หลังคาโบสถ์ถ้ำสติ
อืม อ่า
เทวันที่
วันเสาร์
เทวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์
เสาร์ที่เท่าไหร่เสาร์ที่สามกับที่สี่ใช่ไหม
เสาร์วันเสาร์ที่สามที่สี่
อ่าเสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สี่เรามาที่นี่ก็คือสร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติก็ขอบอกบุญใครที่จะมาสร้างบุญสร้างบุญหนุนดวงมาสร้างวิหารทาน สร้างวิหารทานสร้างเจดีย์ใช้หนี้กรรมเนี่ยเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมนำให้ญาติโยมมาหาโอกาสมาสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นี่สามเณรเจ้าคุณนี่สามเณรน้อยผู้น่ารักของเราก็ขอประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ให้ยืนยันว่า พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ สามกับอาทิตย์ที่สี่เรามีเทปูน รวมพลคนเทปูนสร้างวิหารทานก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็มาบอกบุญนี่พระประธาน พระประธานที่ลานโบสถ์ก็ขอประชาสัมพันธ์ท่านใดที่จะมาร่วมบุญเทปูน สร้างทุนด้วยการออกแรงก็เชิญได้เพราะว่าการสร้างวิหารทาน สร้างวิหารสร้างเจดีย์ก็เป็นการทำบุญใช้หนี้กรรมนี่คือเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริรัตนโชโตท่านก็พา ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติโยมพากัน สร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังใครยังไม่มีโอกาสได้มาทำบุญ สร้างทุนด้วยการสร้างโบสถ์ก็เชิญได้ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสตินี่คือพระประธานที่ลานโบสถ์เรา ท่านใดที่จะมาเทปูน สร้างทุนด้วยการออกแรงก็เชิญได้ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สาม อาทิตย์ที่ สี่มีรวมพลคนเทปูนสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง ใครยังไม่มีโอกาสได้มาทำงานสร้างวิหารทานกับการออกแรงก็เชิญได้ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง ใครยังไม่มีโอกาสมาก็ขอประชาสัมพันธ์ ท่านใดที่จะมาทำบุญเทปูนก็เชิญ อ่าดูดินก เจ้านกน้อย มีอะไรเอ่ย อ่าเจ้านกน้อย แม่ก็พาลงมา อ่านี่ดูดิ บินได้แล้วโอ้โหบินได้แล้วบินได้แล้ว นี่คือพระประธานที่ลานโบสถ์มาสร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังขอ ใครยังไม่มีโอกาส มาทำงานสร้างวิหารทาน ด้วยการออกแรงก็เชิญได้ พรุ่งนี้วันเสาร์เสาร์ที่สาม เสาร์ที่สาม อาทิตย์ที่สี่ เรามี กิจกรรมของวัดถ้ำสติมี งานบุญเทปูนสร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง ใครยังไม่มีโอกาส ได้มาสร้างวิหารทานกับการออกแรง ก็เชิญได้เพราะว่าวัดป่าพุทธารามเราวัดถ้ำสติเป็นการทำงานสร้างวิหารทานกับการออกแรง สร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังเป็นการสร้างโบสถ์แบบโบราณ อาศัยแรงงานจากจิตศรัทธาผู้ที่มาปฏิบัติธรรมมาฝึกกรรมฐานกับการสร้างวิหารทาน การสร้างวิหารทานก็เป็นอีกบุญหนึ่งซึ่งจะเป็น บุญหนุนดวงชะตาสำหรับท่านใดผู้ที่มาก็เป็นการทำบุญ หนุนดวงชะตา เป็นการมาสร้างงานด้วยการออกแรง สร้างวิหารสร้างเจดีย์ฮะเป็นการทำบุญที่ใช้หนี้กรรมเนี่ยบางท่านก็อาจจะมี กรรมที่เราทำอาจจะรู้บ้างหรือไม่รู้บ้างหรือบางทีมีกรรมกับ บิดามารดาเนี่ย กับพ่อแม่เนี่ย แต่ไม่มีโอกาสพ่อแม่ก็ได้จากไปให้เรามา สร้างวิหารทานสร้างเจดีย์เพื่อใช้หนี้กรรม นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อท่านก็มีภูมิจิตภูมิธรรมนำให้ทุกท่านมาสร้างบุญ กับการสร้างวิหารทานเป็นบุญอีกบุญหนึ่งซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโตท่านก็มีภูมิจิตภูมิธรรม พาทำกิจกรรมกับวัดถ้ำสติ เป็นการสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังสร้างโบสถ์แบบโบราณ ใช้แรงงานจากศรัทธามาร่วมกัน ทำงานสร้าง ด้วยการออกแรงคนละไม้ละมือถือคนละ กระป๋องเนี่ยคือเป็นบุญที่จะเป็นบุญที่จะแนะนำให้มาร่วมกิจกรรม ของวัดถ้ำสติบางท่านก็ หาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมีโอกาสดีๆก็อยากจะมาก็เชิญได้นะครับ มาเทปูนมาสร้างวิหารทาน หรือจะมาช่วยทำงานผูกเหล็กประกอบนั่งร้านก็มาได้เพราะว่ากิจกรรมของวัดถ้ำสติ วัดป่าพุทธารามเราก็ยังมีการเทปูน สร้างวิหารแบบโบราณอาศัยแรงงานจากศรัทธา บางท่านก็อาจจะมาก็อาจจะยังไม่รู้ ดูแต่ใน YouTube ว่า เห็นการสร้างงานแบบโบราณสร้างวิหารทานแบบโบราณเนี่ยบางท่านก็อยากจะมา อยากจะมาสร้างวิหารสร้างเจดีย์เพื่อใช้หนี้กรรมก็ อยากจะมาร่วมกิจกรรมของวัดถ้ำสติก็เชิญได้ก็ ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมทุกท่าน มาทำบุญร่วมกันบางท่านก็อาจจะมี กรรมต่อพ่อแม่ แต่ไม่มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณ บางพ่อแม่ท่านก็จากไป ก็อยากจะให้มา ทำบุญด้วยการออกแรงที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติมาสร้างวิหารทานด้วยการออกแรง ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติก็มาได้พอเราทำงานสร้างวิหาร สร้างวิหารสร้างเจดีย์การใช้หนี้กรรมเนี่ยก็คือ เป็นกิจกรรมหรือเป็น ธรรมะอีกอย่างหนึ่งซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็พาให้เราทำให้เราได้มองเห็นสิ่งที่เป็นไป บางท่านก็เกิดมายังไม่มีเอ่อยังไม่มีเวลาที่จะได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ มา ที่นี่ได้ที่วัดป่าพุทธารามมาสร้างโบสถ์มาสร้างวิหาร อ่าเพราะว่าสมัยโบราณสมัยพุทธกาลก็จะมีตำนานบอกว่าบางท่านก็อาจจะเคยทำบุญกรรมกับพ่อแม่ ไม่เคยทดแทนบุญคุณพ่อแม่แต่พ่อแม่ได้จากไป พอสำนึกได้อยากจะมาสร้างบุญอ่าหรืออยากจะทำบุญให้พ่อแม่เนี่ยไม่รู้จะทำไงผมก็จะแนะนำให้มาที่นี่เลย ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติมาสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาสนสถานอ่าไว้ในถิ่นพุทธธรรมเนี่ยเป็นการ ทำบุญหนุน ดวงชะตาหรือเป็น การทำบุญสร้างวิหารสร้างเจดีย์คือใช้หนี้กรรมเนี่ย ก็จะแนะนำให้มาทำ ทำที่วัดถ้ำสติด้วยวัดถ้ำสติด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโตท่านก็ พาเราทำ สร้างโบสถ์แบบโบราณ บางท่านก็เห็นใน YouTube เห็นใน เพจใน ไลฟ์ ก็อยากจะให้มา ทำงานสร้างโบสถ์มหาอุดก็เชิญได้ที่วัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติก็ขอประชาสัมพันธ์ ทำงานสร้างวิหารทานเดี๋ยววันที่ สามเดือน กุมภาพันธ์สามสี่ วันที่สามที่สี่ ที่นี่ก็จะมีเทปูนนี่แบบปูนเราก็มี เตรียมไว้รอหินอิฐดินหินทรายเราก็รอไว้แล้ว อ่าก็ขอบอกบุญเป็นสะพานบุญ มาสร้างบุญหนุนดวง การทำงานสร้างวิหารทานเป็นการสร้างบุญหนุนดวงหรือท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติก็เชิญได้นะครับ มาปฏิบัติธรรมมาทำงานมาฝึกกรรมฐาน มาสร้างวิหารทาน มาถือคนละไม้แล้วมือถือคนละกระป๋องก็เชิญได้นี่คืออิฐดินหินทราย ที่เราเตรียม ไว้รอวันพรุ่งนี้วันที่สาม เสาร์ที่สามเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมงานที่จะเทปูน อันนี้ก็คือ การเตรียมอิฐดินหินทรายไว้เรียงรายรอ ใครพอมีเวลาก็มาช่วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ การสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลัง สร้างโบสถ์แบบโบราณอาศัยแรงงานจากศรัทธา มาร่วมกันขอขอประชาสัมพันธ์ นี่คือภาพบรรยากาศกับ การเตรียมงานไว้สร้างวิหารทานเทปูนวันที่สามที่สี่ สามสี่ เสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สี่ เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็เชิญได้มาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาสนสถานไว้ไว้ ในถิ่นพุทธธรรม เป็นเป็นการร่วมกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ โดยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโต โดยท่านก็มีภูมิจิตภูมิธรรม อยากจะนำให้ญาติโยม ที่มีจิตศรัทธามาร่วมกัน สร้างโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดของความขลังโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์มหาอุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ เป็นโบสถ์มหาอุดที่หลังใหญ่ ที่สุดก็ มีพระประธาน องค์ใหญ่ไว้ในโบสถ์แล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ก็เป็นเวลาที่เราจะมา ทำบุญหล่อพระหล่อพระประธาน ไว้ลานโบสถ์ เป็นการหล่อพระ อ่าเพราะว่า สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นการหล่อพระ ประธานใครอยากจะมาเขียนดวงชะตา เขียนดวงชะตาลงในแผ่นทอง ร่วมทำบุญสร้างพระประธานก็เชิญได้เพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็บอกว่า มี มีแผ่นทองให้เราร่วมทำบุญแล้วเรามาเขียนดวงชะตา ผูกดวงชะตาเขียนลงไว้ในองค์พระ ดวงเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปฏิโมกข์ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เราเนี่ย โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเรามาอธิษฐานจิต เขียนดวง ผูกดวงหลอมลงไว้ในองค์พระ ใครที่มี คู่รักหรือมีครอบครัวพ่อลูกผูกพันเนี่ยเรามาผูกดวงไว้ด้วยกัน มันก็จะเป็นมงคลที่ดี เพราะว่านี้คือการแบบพิมพ์ แบบพิมพ์องค์พระทางช่างก็มาเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวสิบสามสิบสี่ สิบห้าหลวงพ่อก็บอกว่าจะมีการหล่อหล่อพระประธาน ไว้ที่ลานโบสถ์ ลานโบสถ์มหาอุด เพราะว่าเป็นการหล่อพระใครที่จะมีใครที่มีทองเหลืองทอง สำริด เรามาอธิษฐานจิตมา ทำบุญไว้ฝากไว้ที่ วัดป่าพุทธารามได้เริ่มเริ่มรวบรวม ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มรวบรวมเริ่มบริจาคใครที่มีอยากจะเอา ขันทองเหลืองหรือขัน ทองที่เราไม่ได้ใช้เราเอามาให้ทางวัดป่าพุทธารามหล่อพระก็จะเป็นมงคลที่ดี เพราะว่าใครใครที่มีทองมนทิน ทอง อของเก่าอยากที่เอามาร่วม หลอมไว้ในองค์พระก็เชิญได้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ เปิดโอกาสให้ญาติโยมให้ญาติโยมทุกท่าน ที่อยากจะมาร่วมบุญด้วยกัน มีของเก่าโบราณโบราณเอามาร่วม หล่อพระไว้ในวิหารโบสถ์มหาอุดก็จะเป็นมงคลที่ดี เพราะว่าเราเอามาหลอมไว้มันก็จะเป็นอีก อย่างหนึ่งซึ่งเราเอามาไว้ในองค์พระคนมากราบไหว้ก็จะเป็นการบูชา เสริมมงคลที่ดีกับ ของเราเพราะฉะนั้นใครที่มีของเก่าของพ่อแม่ ที่ท่านแก่เฒ่าท่านได้จากไปท่านเลยทิ้งไว้ให้เราไม่รู้จะเอาไปไหน เอาไว้กับเราก็ไม่มีประโยชน์ บางทีก็อาจจะเกิดให้โทษก็คืออาจจะมี ญาติพี่น้องแก่งแย่งทิ้งดีกันเพราะฉะนั้นเราเอามาไว้ที่วัด เอามาหลอมไว้ในองค์พระ มันก็จะเป็นมงคลที่ดีของที่ มีเอามาหลอมไว้ในองค์พระ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรามาอธิษฐานจิตเอามาให้ทางวัดป่าพุทธารามเอาหลอมลง คงจะเป็นมงคลที่ดีนี่ก็ขอบอกบุญอีกบุญหนึ่งใครมีขันทองเหลืองหรือมีทองเหลืองมีของเก่า เราเอามาไว้ได้ก็ขอ บอกให้ว่าเอามาเลย เดี๋ยวหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ไปประชุมแล้วนี่ ไปประชุม เดี๋ยวไปประชุมเสร็จก็จะมีการเท กลับมาก็จะเป็นการที่ต้องมา ปิดป้ายตั้งป้าย ก็ขอบอกให้ว่านี่คือกิจกรรมของวัดถ้ำสติวัดป่าพุทธาราม วัดถ้ำสติ นี่คือบรรยากาศ นี่สำหรับงานประจำปี ปีชง ปีชงปีนี้ก็จะมีปีจอ ปีมะโรงปีมะแม ปีฉลู เออใครบอกให้รู้ว่าใครจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา ปัดเป่าปีชงคือเป็นตำราแบบโบราณกับการที่ งานประจำปี
พูดสี่อัน
เพราะว่างานประจำปีด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็จัดขึ้นในปีนี้ก็วันที่เก้าถึงสิบเจ็ด
ลุงพอเอา
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ไงขอนปอน
นี่คณะทีมมาปักป้าย บอกเส้นทางระหว่าง จะไปงาน ประจำปีประเพณีปิดทองพระพุทธมหาธาคราชลอดพระบาทพระนั่งเมืองแก้วท่านไปแล้วก็จะจะมีแต่ความโชคดี นี่คือเป็นประเพณีประจำปีโดยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สุรินทร์รัตนโชโตท่านก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา จัดเป็นประจำ
ลงไหมเหมือนไม่
นำไม้ดู